ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมอาจารย์ต้องเหมาเรือสำราญเพื่อเลี้ยงข้าวลูกศิษย์กว่า สองร้อย คน ทุกคนเคยได้ยินคำว่าทำด้วยใจไม่หวังสิ่งตอบแทนไหมครับ เขาเหล่านี้คือลูกศิษย์ของอาจารย์ครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าทุกครั้งที่อาจารย์จัดงาน ไม่ว่าจะเป็นงานพลักหน้าทองที่จัดขึ้นทุกวันจันทร์ โรงทานเงินล้าน งานคเนศจตุรถีที่จัดต่อเนื่อง สามสิบ วัน ทุกงานนั้นอาจารย์จัดขึ้นเพื่อประโยชน์ของลูกศิษย์ทุกคน ให้ทุกคนได้เข้ามาร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และแน่นอนครับ ทุกครั้งที่อาจารย์จัดงานจะมีผู้คนมาร่วมงานจำนวนมาก และงานที่มากที่สุดคือ งานคเนศจตุรถีที่มีคนมาร่วมกว่า หนึ่งหมื่น คน แต่ไม่ว่างานใดก็ตาม ทุกคนที่มาในงานจะคุ้นเคยกับคนเหล่านี้ครับ ที่เขาเหล่านี้จะอดหลับอดนอน ตากแดดตากฝนกันทั้งวัน คอยบริการทุกคน คอยช่วยเหลือทุกคน และดูแลงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทุกคนมาด้วยหัวใจ ทำด้วยหัวใจครับ และทุกงานที่ผ่านมา อาจารย์รู้ดีว่าทุกคนเหนื่อยมาก แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่อาจารย์ถาม เขาเหล่านี้ไม่เคยพูดคำว่าเหนื่อยให้อาจารย์ได้ยินเลย และถึงแม้ว่าในวันที่เทวาลัยของเราไม่ได้จัดงาน เขาเหล่านี้ก็เวียนกันเข้ามาเพื่อประจำที่เทวาลัยครับ เพื่อทำความสะอาดและอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนที่เข้ามาสักการะองค์พ่อพระพิฆเนศและปู่นาคาจักรพรรดิอยู่เสมอ และในวันนี้ก็เช่นกันครับ เพราะในวันนี้เรามีพิธีบวงสรวงไหว้พระราหูทันทีที่ทุกคนรู้ว่ามีงาน ทุกคนพร้อมใจกันมาช่วยโดยไม่มีใครต้องร้องขอ คอยยกของจัดของกันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นครับ อาจารย์อยากตอบแทนทุกคนแทนคำขอบคุณครับ หลังเสร็จพิธีก่อนที่เราทุกคนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน อาจารย์ได้เรียกทุกคนมาพูดคุย พร้อมกับเซอร์ไพรส์นะครับว่าอาจารย์อยากทานข้าวกับทุกคน
วันที่สิบเก้าเดี๋ยวเราไปส่งปู่ด้วยกัน ส่งส่งองค์พ่อด้วยกัน
แต่ก็มีศิษย์จักรพรรดิหนึ่งคนนะครับพูดขึ้นมาว่าเราทุกคนทำด้วยหัวใจไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแบบนี้ แต่อาจารย์ก็ตอบไปนะครับว่าอาจารย์พูดมาเสมอว่าที่นี่คือบ้านของเราคือครอบครัวของเรา สิ่งสำคัญของคำว่าครอบครัวคือการได้ทานข้าวร่วมกัน อาจารย์อยากจะทานข้าวกับทุกคน และสถานที่ที่เราทุกคนจะทานข้าวร่วมกันมื้อแรก นั่นก็คือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา และอาจารย์ได้เหมาเรือไว้เรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วอาจารย์อยากทานข้าวกับศิษย์ทุกคนนะครับ เพราะว่าการเป็นครูบาอาจารย์เลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้ เพราะอาจารย์รู้ดีว่าหลายคนก็อยากมาช่วยงาน แต่ติดที่การงานหน้าที่ และหลายคนก็ไม่สะดวกในการเดินทาง เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด แต่วันหนึ่งที่อาจารย์สร้างอาคารและสถานปฏิบัติธรรมเสร็จ เราทุกคนจะทานข้าวร่วมกันทุกคนครับ วันที่เรามาทานข้าวด้วยกัน ทุกคนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีแดงครับ เพราะว่านอกจากทานข้าวแล้ว อีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญนั่นก็คือ การส่งเสด็จองค์พ่อพระพิฆเนศหลังจากที่เสร็จงานคเนศจตุรถีครบ สามสิบ วันครับ บรรยากาศในพิธีวันนั้นเข้มขลังและขนลุกมาก ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเลื่อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ บรรยากาศในวันนี้เต็มไปด้วยความสุข ทุกคนดูสิครับ ทุกคนดูยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่าหลายคนนี่คือครั้งแรกที่ได้ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ดูบรรยากาศการตักอาหารสิครับ ตัวอาจารย์มองไปเห็นแล้วมีความสุขมากเหลือเกิน มีทั้งอาหารไทยและเทศ และอาหารในวันนี้มีหลายเมนู ให้ทุกคนได้เลือกตามใจชอบ รวมถึงคนที่ทานเจก็มีเมนูมากมายให้เลือกนะครับ เชฟได้เริ่มลงมือทำอาหารแล้วนะครับ ที่เรากำลังเห็นนี้คือเมนูอาหารญี่ปุ่นครับ อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าอร่อยมากจริงๆ ไม่ใช่แค่ศิษย์นะครับที่ได้ทานอาหาร แต่ทีมงานของอาจารย์ทุกคนก็มีความสุขมากเช่นกัน เหมือนเป็นธรรมเนียมนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะทานข้าวด้วยกัน อาจารย์ต้องขึ้นกล่าวอะไรกับทุกคนก่อน และในวันนี้หลายคนมีน้ำตาเพราะว่าความสุขครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้อะ อยากแปลงร่างเป็นสายลมแล้วกอดทุกคนพร้อมกัน วันนี้เต็มไปด้วยความสุขครับ ทุกคนดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสิครับ โดยเฉพาะวัดอรุณสวยงามมากๆ แต่ดูเหมือนว่าวิวสวยๆเหล่านี้จะไม่มีผลกับศิษย์อาจารย์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังสนุกกับคอนเสิร์ต ไม่มีใครยอมกันเลย หลายคนทำเอาอาจารย์เซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเต้นเป็นขนาดนี้ ส่วนแมทธิวผู้ช่วยของอาจารย์รับหน้าที่เป็นนักร้องครับ ตัวอาจารย์ได้แต่มองด้วยสายตาปริบๆนะครับ ทุกคนครับ ศิษย์ของอาจารย์ทุกคนเต้นอยู่แบบนี้เกือบสองชั่วโมงแบบไม่หยุดเลยนะครับ แต่ตอนนี้อีกประมาณ สามสิบ นาทีเราต้องขึ้นบกแล้ว ทีมงานจึงต้องเชิญทุกคนมาที่ชั้นหนึ่งของเรือ และตอนนี้ทำเอาเราทุกคนยิ้มทั้งน้ำตาเลยครับ และเมื่อทุกคนนั่งอย่างพร้อมเพรียงกันแล้ว โดนัทได้เปิดคลิปให้กับทุกคนดูครับเป็นคลิปรวมความทรงจำที่เราทุกคนได้เคยร่วมกิจกรรมกันมา ตอนที่เห็นหน้าตัวเองทุกคนก็พากันกรี๊ดดีใจนะครับ แต่หลายคนน้ำตาก็ซึมไป ปรบมือไป ส่วนตัวอาจารย์ก็ยิ้มนะครับ แต่ยิ้มได้ไม่นาน เพราะอาจารย์จะใจบางมากกับคนที่อาจารย์รัก และสุดท้ายอาจารย์ก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว นานเหมือนกันนะครับ กว่าจะตั้งสติและพูดออกมาได้ บรรยากาศตอนนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะครับ แต่ก็มีน้ำตานะครับ แต่เป็นน้ำตาของความปิติใจ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์คือ การได้เห็นคนที่เรารักมีความสุข และการเซอร์ไพรส์อีกครั้งก็เกิดขึ้นครับ อาจารย์ได้เชิญทุกคนที่มีรายชื่อต่อไปนี้เข้ามาหาอาจารย์ โดยที่ทุกคนไม่รู้นะครับว่าอาจารย์กำลังเซอร์ไพรส์วันเกิด เพราะทุกคนที่อาจารย์เชิญมาคือวันเกิดของเขาในเดือนนี้ครับ Happy birthday to you. ทุกคนเชื่อไหมครับว่าบางคนนี่คือเค้กก้อนแรกในชีวิตเลยนะครับ หลังอวยพรวันเกิดให้กับลูกศิษย์เสร็จ แต่ละคนก็ขอพูดความในใจที่มีต่ออาจารย์ครับ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเหลือเกิน
ขอขอบคุณอาจารย์เอนะคะ ขอบคุณมากๆที่ได้มาเป็นศิษย์แล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคน ที่ได้ร่วมทริปวันนี้มีความสุขมาก ไม่เคยเห็นงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ทีมงานทุกคน แล้วก็กัลยาณมิตรทุกคนค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่อาจารย์ทำเพจเอ่อสร้างทีมงานขึ้นมาทำให้แบบทุกคนที่แบบกำลังหาแสงสว่างนะคะ ได้มาเจออาจารย์ ขอบคุณนะคะ
อย่างที่อาจารย์บอกเสมอนะครับว่าเมื่ออยู่กับลูกอาจารย์ก็คือพ่อ เมื่ออยู่กับแม่อาจารย์ก็คือลูก เมื่ออยู่กับพนักงานอาจารย์ก็คือผู้บริหาร และเมื่ออยู่กับลูกศิษย์อาจารย์ก็คืออาจารย์ อาจารย์เป็นเพียงคนหนึ่งคนครับ ที่อยากทำหน้าที่ทุกหน้าที่ให้ดีที่สุด และทุกหน้าที่ที่อาจารย์ทำ สิ่งที่อาจารย์บอกตัวเองเสมอนั่นก็คือ ความสุขของคนที่อาจารย์รักต้องมาก่อนเสมอ และในวันนี้อาจารย์ก็ได้ทำหน้าที่ของอาจารย์กับศิษย์กลุ่มเล็กๆหนึ่งกลุ่ม ให้เขาเหล่านี้มีความสุขอย่างเต็มที่ แต่หลังจากบ้านของเราสร้างเสร็จ อาจารย์และศิษย์จักรพรรดิทุกคน เราจะทานข้าวด้วยกันอย่างมีความสุขในบ้านของเรา เพราะที่นี่คือครอบครัวจักรพรรดิ